เนื่องจาก อัดคลิปไปแล้วเกมแรก แต่ลืมว่าไม่ได้อัด ก็เลยต้องมา จัดใหม่ โอ้โห จัดฟาร์มเฮาส์เลยแล้วกันนะครับ เราเล่นระดับ Nightmare ตอนหลักฐานสองชิ้น โอ้ย ปวดกระบาล ช่วงนี้สมองไม่เป็นไรวะ สมองเออบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ อ่ะ เริ่ม This is Akujo. Are you ready? ยัง ยัง ยังอีก เออ <laughs> ดีที่พี่บอกไปก่อน โอ้โห เสียดายมาก ตาแรก แต่ก็ ผีออก demon ด้วยนะ ตาที่พี่เล่นแล้วพี่ไม่ได้อัดอ่ะ ผีออก demon ด้วย ผี demon ติ่มด้วย ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ถือว่าจะเป็น demon demon ติ่มอยู่ โอเค จะจัด demon ให้ดูอีกสักหนึ่งบทเพลงดิ อยากเจออะ อยากเจอน้องม่อนจังเลย เฮ้ย อ้าว หยิบขโมยหมดเลยเหรอ หยิบอะไรไปดีนะ ไม่หยิบ เอ่อ หยิบอะไรไปดีอ่ะ เอาบล็อกไปดีกว่าเนาะ บล็อกน่ารักดี อะไรร้อง หมายถึงแมวร้องเหรอ พี่ว่าน่าเราน่าจะเจอของเด็ดแล้วแหละทุกคน ตัวเดิมปะเนี่ย เอาเปิดประตูอัดหน้าตัวเองเฉยเลยพี่ อะไรกันนี้ Where are you พี่เช็คอุณหภูมิไม่ได้ พี่ไม่มีโทโมครับ ต้องให้น้องก็เช็คอย่างเดียว เอาไม่ได้เปิดเบเกอร์เหรอ เกม เบเกอร์อยู่ไหนเอ่ย ไม่ใช่กระดานครับ มันคืออะไร มันคือแป้งหรือเปล่า แซลมอน เดี๋ยวเรามาหาห้องแอบกันก่อน พี่ไปดูห้องแอบแป๊บหนึ่งนะ ห้องแอบ เฮ้ย ใครเคาะ เฮ้ย ตรงนี้มีที่แอบ สุดยอดเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ย เอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเร็ว อีเวนต์หรือ hunt อีเวนต์หรือ hunt บอกพี่ที อีเวนต์หรือ hunt ล่าเหรอ จริงหรือเปล่า แต่ไฟไม่กระพริบแล้วนะ ทำไมไฟไม่กระพริบแล้วอ่ะ เฮ้ยมือพี่บั๊กอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เอาแล้วบันเทิงแล้วพี่ spirit box bug ติดมือเลยตัวนี้ ผีหลอกอีก เกมก็หลอกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาห้องผีกันก่อน อันนี้อีเวนต์หรือฮันบอกพี่ทีดิ มันไม่ถ้าเห็นดังตึ้งงี้แปลว่ามันเห็น ทุกคนตัวใครตัวมันนะ เฮ้ย ตายปะนะ มันหายไปไหนแล้ววะ มันอีเวนต์เหรอ ไอ demon ครับทุกคนของเด็ดเลยกูออกก่อนนะคะ <laughs> อุ้ย เด็ดรอบนี้ไม่ติ่มแล้วครับรอบนี้ของแท้ รอบนี้ไม่ติ่มแล้วครับพี่ไม่หาหลักฐานแล้วชัวร์แล้วว่าเป็น demon ไม่ต้องหามันแล้วหลักฐานเนี่ย แต่มันอยู่ห้องไหนอะ เอาหนักเลยทีนี้ พี่ถืออะไรไม่ได้เลยทุกคน พี่ถืออะไรไม่ได้เลย ถืออะไรได้บ้างในชีวิตเนี่ย โอ้โหอนาถเหลือเกิน โคตรอนาถเลยพี่ spirit box กับ อุณหภูมิ bug ทั้งคู่เลยเนี่ย เขายังไม่แก้ bug เรื่องนี้เลยอะ ปวดกระบาลเลยพี่ ไม่เงยไฟเช็คอยู่ไหนวะเนี่ย <coughs> โอ้โห ช่างมัน ทำไงดีอะพวกเรา เอ่อ stun ผีแล้วก็ใช้ crucifix เราต้องหาห้องผีให้เจอนินจาถือ crucifix ให้พี่หน่อยดิ พี่ถือธูปอยู่ เราไม่ต้องทำอะไรมากแล้วหาห้องผี ทำ quest ได้เสร็จแล้ววิ่งเลยออกให้เร็ว เพราะเราเจอพี่พี่เดย์ของเรา พี่ Demon of the Year เอาแล้วไฟฉายพี่ไปไหนวะเอาอยู่นี่เอาถ้าเกิดพี่ถือนี่พี่ก็ถือไฟฉายไม่ได้เลย มันเกิดชั้นสองเหรอ ไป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  พี่ถือธูปก่อน ห้องนี้เหรอ ใช่เหรอใช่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 ห้องนี้แหละ มันต้องโดนกางเขน เรียบร้อยครับหนึ่งจึ๊ก โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกางเขนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ธูปกูอยู่ไหน จุด เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนเขนไปแล้วนะ เฮ้ยมันหันตอนที่มีกางเขนได้เหรอ อัปเดตใหม่แล้วเหรอ เดมอนไม่โกงเขนแล้วเหรอ ไม่ปกติอ่ะผีโดนเขนมันจะหายไปพักหนึ่ง demon อ่ะ อันนี้ไม่หายซ้ำเลย คือไม่หายรอบนี้ผีไม่หายแถมซ้ำอีกต่างหาก หันซ้ำอีกรอบ เฮ้ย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  จะเอ๋ตัวเอง จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ เข้ามาดีเข้ามาดี กึกกึก กึกกึก ปาโทโมมิเตอร์อัดหน้ามัน <laughs> เข้ามาดิ เดินชนกำแพงไปดิแค่ มันเข้ามาไม่ได้มันติดมุม เฮ้ยไปแล้ว เอาละครับจังหวะนี้ เวทผ่านมาแล้วอยู่ให้โง่แล้วค่ะ ออกกันเถอะพวกเรา demon สองตาติดเลยครับ อยู่ไม่ได้แล้ว demon ตัวนี้ ไม่ติ่มรอบนี้เราไม่เจอ demon ติ่ม เจอของเด็ดอ้าว เอ๋ มันทำไมมันไม่โดนเขนน่ะ มันเขนก็โดนไปแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยว มันโดนเขนไปแล้วนี่ เฮ้ยทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะของเคิร์ดเราเป็นอะไร แซลมอนใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะ พี่เห็นกางเขนแตกไปแล้วนะแต่ทำไม ทำไมถึง อันนี้ไม่ได้อ่ะ กางเขนแตกไปแล้วนะ ทำไม quest ไม่ผ่านอ้าว what ทำไมเพิ่งผ่าน อุ้ยร้องอีกแล้วเออกลับมาเถอะพวกเรา ไม่อยู่แล้วแตกไปหนึ่ง พี่ช่วยพี่ช่วยโกโจไม่ได้เพราะว่า มันได้ summon ไปกลับบ้านเราตอบ demon กันเลย ผีดุเถื่อน ผีเถื่อนเกินไปอยู่ไม่ได้ Demon of the Year จัดไปเลยเจ็ดร้อยสิบสองบาทดอนอ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมครับเกมนี้หนักมาก มาละ เรามาอยู่กับด่านฟูจิโตะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปรับอันนี้ก่อน ไม่ใช่โทโมกล้อง เออเดี๋ยวก่อน stop ก่อนนะครับไปดู quest ก่อนนะครับ มี candle แล้วก็ ถ่ายรูปผี อี เอม เอฟ Reader Easy อยู่รอบนี้ quest เรา ก่อนอื่นก่อนใดเลย อ่ามันไม่ปรับเองแล้วเหรอ พี่นวมปรับเองเหรอ เรียบร้อยแล้วครับรอบนี้ไม่ลืม ลืมหลายรอบเหลือเกิน อัดค้างไปเลย ไม่ต้องกดหยุดละ เอาห้องผีก่อน เบเกอร์อยู่ห้องนี้ตายตัว เปิด เสียงเท้าเขายังไม่แก้บั๊กเลย เสียงเท้าไม่มีครับ ตู้แอบได้ด้วย พอแล้วนะ ไม่เอาเลยนะ อยู่ห้องนี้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 นี่จ้ะ ข้างหลัง สามแล้วอุณหภูมิลดช้ามากแปลว่าผีไม่ดุ จริงหรือเปล่าวะ ที่ตั้งกล้องไหนดีอะ ตัวส้วมเลยไหม อือ มุมนี้แหละ the best ไปไปหยิบของกัน อ้าวปิดไฟทำไมวะเนี่ย ไฟตรงนี้เปิดตรงไหนอะ นี่ อี เอม เอฟ Reader ผ่านแล้ว แปลว่ามันเล่นประตูสินะ เมื่อกี้ น่าจะเล่น ปิดหน้าอีกแล้ว โอ้โหทูบหัวทิ่มอีกแล้ว บ่อยเหลือเกิน อ่า Spirit Box ครับแล้วก็มีคนหยิบหนังสือไปแล้วพี่หยิบ ยู วี กับบล็อกไปแล้วกัน แล้วก็ ดูกล้องหน่อยเร็วมี orb ไหมเออ ลินเป็นอะไรวะเนี่ย อะไรแวบๆเมื่อกี้อ๋อมีคนเปิดไฟ เหมือนจะไม่มีปะ แต่พี่ดูแล้วอะ ไม่มีเนาะไม่มีไม่มี เดี๋ยวเราเอา ยู วี กับอันนี้ไป มันปิดไฟเหรอ <coughs> ปิดไฟใช่ไหม ไปแล้วห้องน้ำพุ่งไปเลย พุ่งไปเลย มันจับประตูใช่ไหมเมื่อกี้ หรือไม่จับ ยังไม่เห็นเลยอะ มีคนถ่ายน้ำสกปรกยัง เล่นบล็อกครับ กดรัวๆอย่างนี้ตอบง่ายกว่า กับพี่ไม่ตอบหรือเปล่าคุณกับคนอื่นมันตอบไหมเนี่ย กับพี่ไม่ตอบค่ะให้คนอื่นเล่นแทนไปแล้วกันนะ ไม่จับประตูหน่อยเหรอเพื่อน พี่ดู บอกแป๊บหนึ่ง freezing ครับเรียบร้อย เจอของเด็ดแล้วค่ะ ผี freezing ตระกูลดุที่สุดในเกม เรดยามาแมเฮ้ยมีแมด้วยว่ะ พี่เช็คแมแป๊บนึงนะ พี่แม่ลูกพ่อ เราไม่เจอแม่มานานมากแล้ว จัดมาหน่อยดิ เดี๋ยวพี่เล่นไฟเอง ฮะ การ์ดเกิดไหนหลังประตูครับหลังประตูนี้ นี่หลังประตูเนี่ยห้องน้ำที่มีผีอะ แล้วมันไปแอบดูดูมันทำเฮ้ยหยิบเกลือมาถ่ายรูปถ่ายรูป มันหยิบเกลือไปแล้ว ถ่ายยังอะ ถ่ายไปแล้ว ของเคิร์ดล่ะยังไม่ถ่ายเอาถ่ายไปแล้ว น้ำสกปรก ถ่ายแล้ว รูปผียังไม่ได้ถ่าย เพราะผียังไม่โผล่ เอ่อหลักฐานมันให้เราครบหมดแล้ว อุ้ย มันปิดประตูอัดหน้าพี่เหรอ ไอ้นี่ผีตัวนี้นี่มันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพี่มาฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมานะเค ไปหาของป้องกันตัวก่อนพี่ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวตายหมู่เอา อย่าประมาท demon นะ พี่บอกไว้เลย อาจจะเป็น demon ติ่มก็ได้แรกๆอาจจะไม่ค่อยดุ แบบก๊อปปี้ผีตัวอื่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยทำตัวไม่ค่อยดุ ไฟล์เต็ม เดี๋ยวพี่หยิบไปให้ก็ได้เอาหยิบไม่ได้ว่ะ พี่ถือสมัตอยู่ ถ่ายรูปผีจุดเทียนด้วยเขียนแตก ฮะ จริงเหรอ แตกแล้วเหรอที่เหลือเท่าไหร่วะ เพราะไซตี้พวกเราน้อยแล้วด้วยแหละ ของเด็ดใช่มั้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรทไม่ใช่พี่ตัดทิ้งเลยหนึ่งตัวเพราะว่าเพราะมีรอยเท้า ไม่ใช่เรทอยู่แล้ว ส่วนยามาเนี่ย ยามานี้มัน ไม่แน่ใจยูเลพี่ก็ไม่แน่แต่แม่อาจจะไม่ใช่แม่ เออเดี๋ยวนี้พี่รู้สึกว่าเราเจอแต่ผีโหดๆกันอะ ไม่รู้ว่าดวงพี่ซวยหรือยังไง เมื่อก่อนผีไม่โหดขนาดนี้อะ นี่นางตัวดี โผล่หัวออกมา ขอขอโทษครับ ขอโทษครับ เพจตรงไหน อีเวนต์เหรอ เอาอีเวนต์เหรอเนี่ย เออ ดูจะแน่ กางเขน <laughs> กางเขนแตกไปแล้ว อ้าวใครปิดประตูไปแล้ว เหลือแค่ แต่ลูกผี แต่เกลือเขาไม่เหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คไฟแป๊บนึงนะ พี่จานเช็คพี่หน่อยเขายังอยู่ในห้องไหม ยังอยู่ไหม อยู่ก็แปลว่าไม่ใช่ยามา <coughs> อาจจะไม่ใช่น้อง น้องน้อน ไม่ใช่แม่ด้วย มันเริ่มเลย เริ่มเลยพี่บอก สั่งเวยชีวิตสี่ศพข่าวตายปริศนา เด็กสี่คนตายคา คาบ้าน ไม่จะบอกว่าบ้านไม่ใช่สิมันคือร้านอาหารด้วยว่ะ ข่าวสลดเด็กตายสี่คนตายคาบ้านด้วยแถมตาถลนด้วยหนึ่งคน คาห้องน้ำด้วย สี่ศพ อิ่มๆไป ตาถลนด้วยคนหนึ่ง เฮ้ยอ๋อมีการ์ดนี่ว่ะแต่ว่าทีมเรายังไม่มีคนตายเลยอะ เล่นเลยนินจาเผื่อได้การ์ดชุบ เราไปเล่นตรงไหนดี ใน ว่าแอบในตู้ดีกว่าเปล่าวะ ตู้ไหม ตู้เนี้ย ตรงนู้นไม่ปลอดภัยว่ะ แอบตรงไหนได้เนี่ย จะแอบตรงชั้นน่ะเหรอ พี่มีทูบแล้วหนึ่งอัน ไอ้ตรงนี้มันรอดยากอ่ะ ชิบหายแล้วนินจาออกทันไหมนั่นน่ะ ทันซะด้วย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ขอดูสารรูปสารหน้าเองหน่อยดิ
Hello, motherfucker.
เร็วไปเร็วไปเร็ว พี่จุดละ ก้มด้วยก้มด้วย เผื่อมันเห็นเรา สวัสดีฉันเลือกนายเลือกใครบอกเรามาเดี๋ยวนี้ นายเลือกใครนายอยู่ไหนอะ ฮะ เฮ้ยมันอยู่นี่ด้วยว่ะ เฮ้ยทุกคน ผีเมากาว อ่ะเฮ้ยตายไปแล้ว เฮ้ย บัญชีเหรอ บัญชีเหรออ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยพี่ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นเหยื่อนะ ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นเหยื่อ นินจาฉันเลือกนายมันบอก อืม easy เลยตอนนี้ ตามใดที่นินจาไม่ตายเราจะถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยัง ไม่ยังไม่ถ่ายรูปเลย นินจาเองอยู่นั่นก่อนนะ พี่ใหญ่นินจาตายแล้วมันเปลี่ยนเป้า เฮ้ยอีเวนต์อีเวนต์เอาเอากล้องมาหน่อย บัญชีครับผีมันผีบัญชีนี่มันจะเลือกเป้าแค่คนเดียวส่วนคนอื่นมันไม่สนใจเลยมันมันไม่ฆ่าหรอก มันจะเปลี่ยนเป้าก็ ต่อเมื่อคนที่มันเลือกตาย มันถึงจะเปลี่ยน ถ่ายแล้วเหรอถ่ายรูปผีแล้วเหรอ น้องถ่ายไปแล้ว เล่นการ์ดกันเถอะพวกเรา นินจาเข้ามาก็ได้นะ ของบั๊กอีกแล้วอ่ะ เอาไม่บั๊ก ใครจะเล่นการ์ดดี เดี๋ยวพี่ support ให้ ยืนมาจะหน้าผีเลย การ์ดอยู่ไหนอะ อยู่ที่นินจาการ์ดอะ อยากเข้ามาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทูบเทียนเราเสร็จหรือยังอะ กลัวที่ไหนล่ะ โอ้ไปดิครับ ไปจุดเทียนแป๊บโคตรชิลพี่ อยากหลับว่ะ หลับไม่ตื่นฟื้นได้มีหนีไม่พ้น เว้ย นินจาฉันเลือกนายผีบอก แล้วเทียนก็ยังไม่ได้เป่าด้วยเนี่ย เดี๋ยวพี่ไล่จุดทุกห้องเลย ร้อยผีก็เดินไปอย่างนั้นแหละ เดินเดินคู่ผีเลยง่ายเลยตานี้ พี่ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ฆ่าคนเลย อ๋อบัญชีนี่เอง นานๆเราถึงจะเจอบัญชีสักที น้ำตาแทบไหลดีนะพี่ไม่เป็นเป้า นินจาเป็นแต่นินจาอยู่นอกบ้านด้วย easy เลย ในห้องน้ำไม่มีเทียนเลยเหรอ พี่ไล่จุดเทียนทั้งบ้านเลยเนี่ย ตรงนี้มีเทียน มีแต่เขาไม่เป่าอ่ะ ฮะ เอาของวาร์ปงวงหลุด เอ้า งวงหลุดเหรอ การ์ดอยู่ไหนเนี่ย เอาการ์ดไหมพี่ที ไม่จำเป็นต้องใช้ทูบยืนเล่นอย่างนี้เลยพี่ โคตรเก๋า จัดมาเลยพ่อหนุ่ม Wheel of Fortune ครับ เพิ่ม Sanity นิดนึง เปิดมาเป็น The Sun ครับ Sanity เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันบอกฉันเลือกนาย เนี่ยโคนัน เอามาทำไมเนี่ยหอคอยเนี่ย ดับเบเกอร์ซะด้วย <coughs> โอ้โห สามใบ อ่ะ เก้าเหลือเหลือห้าใบ มันต้องได้การ์ดชุบสักรอบเลยอะ ให้ผีมาอย่าเพิ่งเล่น ถ่ายผีซ้ำที่เก้า ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเก้าตายนะ พี่นี่แห้งเลยนะ <coughs> นินจาเข้าบ้านปุ๊บตายปั๊บเปลี่ยนเป้า แล้วเราก็จะซ่าไม่ออก ซ่าไม่ได้แล้ว ไม่ไปตามก้าวอ่ะ ตามแต่ทำอะไรไม่ได้ มันช้ำใจสินะ ตามแต่ฆ่าคนไม่ได้ ไว้แต่แล้ว นายวอนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ผีผู้หญิงด้วยว่ะ ชี เดี๋ยวพี่ขอดูหน้าตาหน่อย เหมือนใคร หน้าตาคล้ายๆกับ เอ๋ปวีนาปะเนี่ย คล้ายๆกันเลยอะ หน้าตาเหมือนกันเลยนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันไปเนี่ย เฮ้ยดับเทียนแล้วว่ะ ดูๆเลยแค่ ขอบคุณครับ ก้าวเล่นก้าวเล่นเผื่อได้การ์ดชุบ งวงก็หลุด โอ้โหชุบเต็มมือพี่เลยชุบมือเปิบเนี่ยแหละ เอ๊ะ Wheel of Fortune ได้ไปเลยเก้าจัดมาสเต็ปมหาเทพโอ้โห tower ออกมาห้าใบ เอามาทำไมเอามาถมที่เหรอ tower เนี่ย ใบสุดท้ายโคตร lucky เอ้ยใบใบใบที่สี่ ไพ่ Death ด้วย เหนื่อยไหมเพื่อน เหนื่อยไหม ตามคนแต่ฆ่าไม่ได้เนี่ย ช้ำใจน่าดู เอาไว้เช็คไปกิน ลนผมมัน อยากเป็นไม่ชีหัวบวชหรือเปล่า นี่ถ้าเกิดว่าตบผีได้พี่ตบไปเลยเนี่ย ถีบได้ก็ถีบไปเลยเนี่ยหมั่นไส้ เดินหน้าถูกกำแพงอยู่นั่นน่ะ อือหือน่าจะเมคอัพออกมาแล้วเต็มหน้าหมดแล้วนะ ถูกขนาดนี้ คือจะจูบกับก้าวอยู่แล้วอะ ไม่ใช่จ่าจูบไปแล้วสิงไปด้วย เหมือนจะพิศวาสก้าวนิดหน่อยนะเนี่ยไอผีตัวนี้ แต่มันคนที่พิศวาสที่สุดก็น่าจะเป็นนินจานู่นแหละ ตอนนี้นินจาไม่อยู่มันก็เลยตามก้าว ใจง่ายนะเราอะ ถ้าเกิดนินจาเข้ามาแล้วตายเมื่อไหร่นี่ เหยื่อพี่กับก้าวเนี่ยสักคนหนึ่ง ใบสุดท้ายใช้สูตรมหาเทพ โอ้ ไปแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ ไปแล้วคือ ทูบไม่ต้องใช้เลยเป็นยังไง เทพไหม เล่นเกมไม่ใช่ทูบแต่คนที่อยู่ข้างนอกทั้งเกมเลยเนี่ย เข้าไปก็แห้งอ่ะบัญชีอ่ะ ที่แอบก็ไม่มีผล และด่านนี้ด้วย รวยจัดจัด รวยครับรวยตอนนี้ตอบไปเลยบัญชีถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกเป็นเดมอนนี่คือพี่ปาทิ้งเลยนะ ขึ้นเลยนะ ไปกันเถอะพวกเรา ตอบบัญชี ถูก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 นี่ไงบัญชี หลับตาตอบก็ถูก อือหือเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เวลเพิ่มไปกี่เวล อือหือสองเวลครึ่ง